คุณ โอ้วันนี้เป็นยาหอมมัน ยานวด อ้าว เจ็บแขนตีย่ายจ้า แขนนั่น เป็นหยังบูที่มัน เข็นจังไรบูวันนี้มัน ให้ยายน้อยงวดให้บ่เศร้าวันนี้ก็ เลยมาเฮ็ดเองมื้อนั้นก็ให้ยายบีเฮ็ดให้แต่บักโดน เจ็บหน่อยลงอยู่ คิดว่าสิไปหาหมอแล้วจังสิเซา มันเป็นอยู่นิ้วโป้นี่ นิ้วโป้นี่ มันอันนั้นบ่ได้มันเดียดมานี่ เวลาจมร้าน จมได้ บ่ถนัด ทางบ่ได้ว่าปวดเด้ เป็นเส้นเป็นเอ็นไหม เสียงหายเหรอคะ เสียงหายตัวป่ะนี่ มีคนโทรเขาเลยมันเลยเสียงหาย เอิญว่านอนก่อนเด้อแม่พะนะเจ้าคือจะมานอนยามนี่เอิญ เออ เจ้านอนอย่างยามนี่ยามเขาลุก เจ้าโทรมาข่อยกับบ่ ห้าเทียกับบ่โทมกัน ออกได้ไหมอะลูก ออก อันนี้น้องเพชรคนสวยค่ะเอิญ ออกไม่สัก วันนั้นยายายนะระวังนะลูก แสบตานะ
จ้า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  A B
มัน แสบตานะคะ โอ้มันแสบตานะคะคุณลูกค้า คุณลูกค้ามันแสบตานะคุณลูกค้าโน่โน่โน่หรอกคุณลูกค้า หาผ้าห่มไปให้ตาดึงผ้าห่มไปให้ตากับหมอน น้องเพชรบัดนี้ตาเลยว่าโอ้ยนอนให้ก่อนพะนะ เอ้ย
อย่ามานวดกับมัน
ตี <laughs> สิว่าเป็นหยังเว้ยเนาะ เสียงดังปกติค่ะโอเค เดี๋ยวเด้อป้าพูนเอ้ยโทรมากำลังอัน ไล่อยู่ป้าเอ้ยแม่ กำลังไล่กับคนหน่อยอยู่ฝุ่นเพื่อน ติงติงเดระติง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 เดระติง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  ที่หันเต้นโชว์แบบติงติงอ่ะเต้นอ่ะเต้นติงติงเต้นติงติงเต้นติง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 เอากบเขียวกบเขียวด้วยกบเตะติงติงติงเตะติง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 นั่นนั่นติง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 จับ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  แห่งแห่งแห่งงามแห่งแงมแห่งงาม นัดตั้งตารอนัดพอมือออกพรรษามือใดน้ออายสิมาตัวถ่ายลองลอง
จะเอา
เวลาลองลองลอง
สาวปักขาด สาวปักขาดนี้หัวใจหมุนมอง
เจ็บ อยากแบกเจ็บ
ยายก็จะมันจำเนี่ยบ่ได้เออ ยายจำเนี่ยบ่ได้
แบะ แบะ แบะ
ค่ะคือเฮ็ดเป็ดเฮ็ดเป็นน้องเพชรน้องพลอย บ่ได้สอนยากเลย
โอ้ ย
บีบี คือให้เล่นแล้วคือกินนมแล้วก็หลับเลยค่ะตอนนี้
ห้ามญาติกันนะคะห้ามญาติกันมันมีอยู่สองอัน
แขน นี่มันสิอยู่เส้นนี่ มันสิ แล้วยายเห็ดมือมันสิกุกกิ๊กกุกกิ๊กอยู่เส้นนี่ อันนี้ยายก็กด เป็นหมอนวดแท้ๆอยู่แต่ว่าหั่งอันนั้น หมอนวดเราเฮ็ดไอ้ของออกว่าได้ไหมมันเจ็บกระเซ้าตัวเนาะ ต้องให้คนอื่นเฮ็ดให้ อะไรเสียงอะไรออฟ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  จวยขยี้ใจสาวแม่ห้างแม่ไม้ no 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 ไม่ขึ้นนะลูกไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้นค่ะไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้น ขึ้นไม่ได้ค่ะ no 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 เอ้ยมาได้ไงเอ้ยมาตียังไงอ่ะ มาเอามาเลย โอ้ย เอาลุ้มข่อยแล้วว่าสองคนสองลุ้มหนึ่งมาเนี่ยเอา เจ้าเบิ้ง เจ้าเบิ้งลุ้มข่อยดู สองลุ้มหนึ่งเอาเบิ้งทั้งหลังทั้งหน้า ให้ยัง อันนี้ใครไผ่ไผ่ ไผ่ อันนี้ไผ่นี่
ไป
ไผ่ พลอยแล้วอันนี้ไผ่ เพชร จักซื้อเจ้าของเหรอเดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ย เขาถามว่าไผ่ ไผ่นี่พลอยไผ่นี่เพชรนี่อันนี้ไผ่
ไป
โอ้ย พลอย บอกมวนคืออย่าง ไผ่พลอย ไผ่พลอย
ว้าวใหญ่ใหญ่
ได้ ใครอยู่ในนั้นเนาะ ใครอยู่ในนั้นนะ ขับรถไปหากันนะ ขับรถไปหากันนะ
ไม่ไม่
ไป
โอ้
รถไปแล้ว
ย
รถไปแล้ว ไผ ไผไผ ไผอยู่ในนั้น โอ้ยเก่งจังเลยเอ้ยพี่พลอยเล่นของเรามาเก็บไปหมองเก้าโอ้ยตบมือตบมือให้ตัวเองด้วย อุ้ยไผ่ ฮึดมาป่ะยายทำให้
ไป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 
นะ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 อยู่ในนั้นนะหนึ่งสอง
ไป
อ้าย
ไป
เออ
ไปเหยียบตา ไปเหยียบตาปะ ไปเหยียบตาเนาะ เหยียบตาเนาะ
เออไม่ไหวแล้วยาย มา พูดดังๆพูดดังๆ
คราวนี้หม่ำเลยนะ
เออ
คราวนี้หม่ำเลย
พูดดังๆพูดดังๆ
หม่ำแล้วไม่ดีหม่ำเลย
เออ เออเออ พูดดังๆพูดดังๆ
จะนอนแล้ว
มามามพูดก่อนลูก มามาม เออโอเค อ้าวเพชรพลอยชัดอยู่แล้วแต่ว่าน้องเพชรน่ะหัดให้พูดวันนี้แหละ
อ่ะจ้าจ้าก่อนจ้าก่อน จ้าก่อนจ้า
เออโอเค
เก่งมาก
เก่งเก่งเห็นไหมหัดได้แล้ววันนี้
เอานอนทีนี้นอน
มาเลย มานอนคนละคนแล้วมา เอา <laughs> คนนี้มาแต่หึงใครว่าเห็น
ได้ตุ่มดักเนาะโอ้
วันนี้นอนแล้วนะ
ยได้สดดักหลัก
วันนี้นอนแล้วนะ
โอ้ย
น้องเพชรจะนอนแล้วนะ
คนละเด้อ
น้องเพชรจะนอนน้องพลอยก็จะนอนแล้วนะโอ้ยนมมากินนอนกินเองเลยพี่น้อง
คนละเด้อจ้า คนละเด้อจ้า
โอ้ ยโอ้นะเอิญย้ายเอิญย้ายเอิญย้ายโอเค